สัญญาณนี้นะครับ เอ็ม ที สองหนึ่ง เนี่ยบลูทูธสัญญาณ Line Out จะออกจาก ไอ ซี บลูทูธคือขาเจ็ดกับขาแปดนะครับ ขาเจ็ดขาแปดเนี่ยปิ้งนะครับ ด้วย ซี สิบห้า กับ ซี สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณซ้ายขวานะครับ ก่อนที่จะมาเข้า volume จาก ซี สิบห้า ซี สิบเจ็ด มาเข้าขาขวามือริมสุดนะครับ จะออกคู่กลาง คู่ซ้ายมือริมสุดจะไปลง ground นะครับ
ครับ
จุดนะครับที่เราจะต่อ ถ้าอยากจะเอาสัญญาณที่ไม่ต้องผ่าน volume ที่ ซี สิบห้า และก็ ซี สิบเจ็ด นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะเอาสัญญาณที่ผ่าน volume และก็ถูก up สัญญาณขึ้นแล้วด้วย เอ็น อี ห้าห้าสามสอง นะครับ ที่ up สัญญาณขึ้นไปแล้วนะครับ เราก็ต่อที่ ซี สามสิบ กับ ซี สี่สิบห้า ได้เลยนะครับ ผ่าน volume แล้วก็สัญญาณก็แรงกว่าที่ออกจากตรงนี้นะฮะเราจะต่อได้สองจุดนะครับ